สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ฮาแลนด์ประกาศลั่นพร้อมลงล่าตะข่ายเคียงข้างแจ็ค กรีลิช เออร์ลิง ฮาแลนด์ยอมรับว่ายังมีอะไรอีกมากมายให้เรียนรู้จากการลงสนาม หลังจากการประเดิมสนามให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดที่พบกับบาเยิร์นมิวนิก ฮาแลนด์ใช้เวลาเพียง สิบสอง นาทีในการทำประตูให้กับสโมสรใหม่ และในเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนชนะบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในเกมกระชับมิตรที่สหรัฐอเมริกา ในเวลา สอง ปีครึ่งที่ฮาแลนด์ค้าแข้งอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาไม่เคยได้ลิ้มรสชาติชัยชนะเหนือบาเยิร์นมิวนิกเลย ในระหว่างการสัมภาษณ์กับสื่อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮาแลนด์ได้กล่าวเอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆที่ผมได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หลังจากช่วงปิดฤดูกาลผมไม่ได้ทำสิ่งที่ผมรักเป็นเวลานาน แต่ตอนนี้ผมได้กลับมาเริ่มต้นทำสิ่งที่ผมรักแล้ว มันทำให้ผมรู้สึกดี ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ฮาแลนด์ได้เตือนคู่แข่งของตนถึงสิ่งที่จะได้เจอเมื่อฮาแลนด์และกรีลิชได้ลงเคียงข้างกันในสนาม แจ็ค กรีลิชให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวิธีการที่เออร์ลิง ฮาแลนด์ได้ทำในระหว่างการทัวร์ปรีซีซั่นในสหรัฐอเมริกา ฮาแลนด์ไม่ได้ลงเล่นในเกมที่ซิตี้เอาชนะคลับอเมริกาไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง เนื่องจากประสบปัญหาในการฝึกซ้อม แต่นอกสนามดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีปัญหาในการรับมือกับสิ่งต่างๆ ที่เขาต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เพื่อนร่วมทีมคนใหม่ หรือแท็กติกใหม่ๆ เมื่อฮาแลนด์ได้มีโอกาสประเดิมสนามกับบาเยิร์นมิวนิก ฮาแลนด์ได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า ฝีเท้าและคุณภาพของเขาคือของจริง เขาคือเพชฌฆาตที่แท้จริงเช่นเช่นราวกับฉลามที่ได้กลิ่นคาวเลือด เขาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วด้วยการทำประตู ว่าเขาพร้อมลงเป็นตัวจริงและจะผลิตสกอร์ได้มากมายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารก่อนใคร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ